เคยไหมคะ ที่รู้สึกเหมือนว่า ตัวเองเป็นคนที่ไม่เก่งพอ หรือว่าเวลาที่เราล้มเหลวในสิ่งที่ทำแล้วก็จะคิดไปว่าเราคงไม่เหมาะกับเรื่องนี้ แล้วก็ยอมแพ้ไป แต่ทราบไหมคะ ว่ามีวิธีเปลี่ยนความคิดแบบนี้ได้ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง growth mindset กับการฟื้นตัวจากความล้มเหลว ที่จะช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นอย่างแน่นอน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิตามินใจ รายการที่จะมาป้อนวิตามินให้จิตใจของเราแข็งแรงขึ้นกับไม้ค่ะ และวันนี้เราก็มีพี่ชายมาร่วมคุยด้วยอีกเช่นเคยนะคะ
สวัสดีครับพี่ชายครับ ยินดีที่ได้มาคุยกับน้องมายอีกครั้ง
ค่ะ วันนี้เรื่องที่จะพูดถึงเป็นเรื่องความล้มเหลว กับการที่เราจะเปลี่ยนความคิดให้มองเห็นโอกาสในทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้น พี่ชายคิดว่าคนส่วนใหญ่เวลาล้มเหลว เขาจะรู้สึกยังไงกันคะ
ตามธรรมชาติ เวลาเราล้มเหลว อารมณ์แรกที่เกิดขึ้นก็จะเป็นผิดหวัง โกรธ บางคนก็เศร้า อันนี้เป็นเรื่องปกติมากครับ แต่ประเด็นคือ แล้วเราจะอยู่กับความรู้สึกนี้นานแค่ไหน แล้วจะรับมือกับมันยังไงต่อไป
อือหือ แล้ว growth mindset เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะ
Growth Mindset หรือกรอบความคิดแบบเติบโต เป็นแนวคิดที่ศึกษาพฤติกรรมคนเป็น 10 10 ปี แล้วพบว่าคนเราแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ ๆ กลุ่มแรกคือ Fixed Mindset คือคนที่คิดว่าความสามารถของเรา มันคือสิ่งที่เกิดมาแล้ว ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เช่น ฉันเก่งคณิตศาสตร์ หรือฉันไม่เก่งศิลปะ แล้วก็ยึดติดกับความคิดแบบนี้ไปตลอดครับ และอีกกลุ่มคือ growth mindset คือคนที่เชื่อว่าความสามารถของเรา มันสามารถพัฒนาได้ด้วยการฝึกฝน การทุ่มเท แล้วก็การเรียนรู้ เขาจะมองความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้ครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
และสิ่งที่น่าสนใจมาก คือการวิจัยพบว่าคนที่มี growth mindset จะมีความสุขมากกว่า ประสบความสำเร็จมากกว่า แล้วก็มีความยืดหยุ่นทางจิตใจสูงกว่า ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า psychological resilience ครับ
ช่วยขยายความคำว่า psychological resilience หน่อยค่ะ มันคืออะไรคะ
ให้ลองนึกถึงหนังยาง เวลาเราดึงแล้วปล่อย มันจะกลับมาเป็นรูปเดิม ความยืดหยุ่นทางจิตใจก็เหมือนกันครับ คือความสามารถที่เราจะฟื้นตัวจากความเครียด ความล้มเหลว แล้วก็กลับมาเป็นตัวเองได้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แต่ที่สำคัญคือเราไม่ได้แค่ลุกขึ้นมาเฉยๆ แต่เราลุกขึ้นมาแล้ว เรียนรู้จากการล้มด้วยทำให้ครั้งต่อไปเราล้มยากขึ้น หรือถึงล้มก็ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นครับ
เอ๊ะ ถ้าเราเป็นคนที่มี fixed mindset มาตลอด เราจะเปลี่ยนเป็น growth mindset ได้ไหมคะ แล้วเปลี่ยนยังไงอะคะ
เปลี่ยนได้แน่นอนครับ สมองของเราเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า neuroplasticity คือความสามารถที่จะปรับตัวและเปลี่ยนแปลงได้ตลอดชีวิตเลยครับ ให้คิดง่ายๆว่า สมองเราเหมือนกับแผ่นดิน ยิ่งเดินผ่านบ่อยเท่าไหร่ ก็จะเกิดรอยทางขึ้นมาชัดมากเท่านั้น การคิดแบบ growth mindset ก็เหมือนกับการเดินบนเส้นทางใหม่ๆ ตอนแรกอาจจะยาก แต่ยิ่งเดินบ่อยเท่าไหร่ ก็จะเป็นเส้นทางที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ครับ
แล้วมีวิธีฝึกยังไงบ้างคะ
มีหลายวิธีเลยครับ วิธีแรกที่พี่แนะนำคือ การเปลี่ยนคำพูดของเราเองก่อน แทนที่จะพูดว่า ฉันทำไม่ได้ ให้เปลี่ยนเป็น ฉันยังทำไม่ได้ เพิ่มคำว่ายังเข้าไปเองครับ มันสื่อถึงความเป็นไปได้ บอกว่าในอนาคตเราอาจจะทำได้ แต่คำว่าไม่ได้มันปิดโอกาสไปเลยครับ
อืม นี่มันเป็นเรื่องของจิตใจเราเองจริง ๆ เลยนะคะ เหมือนกับเราโปรแกรมสมองตัวเองใหม่เลยนะเนี่ย
ถูกต้องครับ แล้วอีกวิธีคือการเฉลิมฉลองความก้าวหน้าไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ เช่น ถ้าเราเรียนภาษาอังกฤษ แทนที่จะเฉลิมฉลองเฉพาะตอนที่พูดได้คล่อง เราควรเฉลิมฉลองตอนที่เราจำคำศัพท์ใหม่เพิ่ม หรือตอนที่เรายังไม่เก่ง แต่กล้าพูดกับฝรั่ง
อือหือ แล้วเรื่องความล้มเหลวล่ะคะ บางทีเราก็รู้ว่าต้องคิดแบบ growth mindset แต่พอเจอความล้มเหลว อารมณ์ก็มาพร้อมกับความรู้สึกแย่ๆ เต็มไปหมดอะค่ะ
นี่แหละครับที่สำคัญมาก ความรู้สึกแย่ๆ เวลาล้มเหลว มันเป็นเรื่องปกติ คนที่มี growth mindset เขาก็รู้สึกแย่เหมือนกันครับ แต่ที่ต่างคือเขาจะอยู่กับความรู้สึกนั้นไม่นาน
แล้วพี่ชายมีวิธีจัดการกับความรู้สึกแย่ๆ ตอนล้มเหลวไหมคะ
มีครับ ขั้นตอนแรกคือการยอมรับอารมณ์ที่เกิดขึ้น อย่าไปปฏิเสธหรือแกล้งทำว่าไม่เป็นไร ให้รู้สึกไปตามธรรมชาติ แต่ในขณะเดียวกันให้สังเกตอารมณ์ตัวเอง นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่า mindfulness ครับ
อ่า เป็นการฝึกสติ
ใช่ครับ ให้คิดว่าเราเป็นผู้สังเกตการความรู้สึกของตัวเอง ไม่ใช่ถูกความรู้สึกครอบงำ เช่น แทนที่จะคิดว่าฉันโง่มาก ให้คิดว่าตอนนี้ฉันรู้สึกว่าตัวเองโง่ พอจะเห็นความแตกต่างไหมครับ
เห็นค่ะ อันแรกเราผนวกตัวตนไปรวมกับความรู้สึก แต่อันหลังเราแยกตัวออกมาดูความรู้สึกตัวเองค่ะ
เก่งมาก ทีนี้พอเราแยกตัวออกมายืนดูได้ เราก็จะสามารถใช้เหตุผลในการวิเคราะห์ได้ว่า อะไรทำให้เราล้มเหลว แล้วครั้งหน้าจะทำยังไงให้ดีขึ้นไงครับ
พี่ชายคะ ช่วยเล่าเรื่องความล้มเหลวของคนดังเป็นตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ตัวอย่างที่พี่ชอบมากคือโทมัส เอดิสันครับ เขาทดลองทำหลอดไฟล้มเหลว 10,000 ครั้ง แต่เขาไม่เคยมองว่าเป็นการล้มเหลว เขาบอกว่า ฉันไม่ได้ล้มเหลว แต่ฉันค้นพบ 10,000 วิธีที่ใช้ไม่ได้ต่างหาก
โอ้โห นี่คือ growth mindset ของจริงเลยนะคะ
ใช่ครับ หรือ J.K. Rowling ที่เขียนหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์ก็โดนสำนักพิมพ์ปฏิเสธ 12 ครั้ง ก่อนที่จะมีคนรับตีพิมพ์ ถ้า JK เป็นคนที่มี Fixed Mindset เธออาจจะยอมแพ้ไปตั้งแต่ครั้งที่ 3-4 แล้วครับ
จริงด้วย แล้วเรื่องการกลับมาฟื้นตัวจากความล้มเหลวล่ะคะ บางคนก็ล้มเหลวแล้วก็จมดิ่งไปยาวเลย ไม่รู้จะลุกขึ้นมายังไงอะค่ะ
นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ การฟื้นตัวจากความล้มเหลวเนี่ยก็คงเหมือนการเป็นหวัดครับ บางคนฟื้นเร็ว บางคนฟื้นช้า แต่ทุกคนฟื้นตัวได้ แค่ต้องดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีเท่านั้นครับ
แล้วต้องทำยังไงคะ
ขั้นตอนแรกคือการพักใจ ให้เวลาตัวเองได้เศร้าโศกไปให้เต็มที่ครับ อย่าเพิ่งบังคับตัวเองให้คิดบวก ให้อารมณ์ลบค่อยๆออกไปเอง แต่ต้องไม่อยู่นานเกินไปนะครับ
นานเกินไปนี่มันคือสักกี่วันคะ
ตามหลักจิตวิทยาแล้ว ถ้าเป็นความล้มเหลวเล็กๆ ประมาณ 2-3 วัน ถ้าเป็นความล้มเหลวใหญ่ ๆ อาจจะ 1-2 สัปดาห์ครับ แต่ถ้าเกินกว่านั้นแล้วยังจมอยู่ อาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญแล้วครับ
แล้วหลังจากพักใจแล้วจะทำอะไรต่อคะ
ขั้นตอนต่อไปคือการวิเคราะห์ครับ ถามตัวเองว่า อะไรที่ฉันเรียนรู้ได้จากเหตุการณ์นี้ อะไรที่ฉันจะทำต่างออกไปในครั้งหน้า อะไรที่ฉันทำได้ดีแล้ว สิ่งสำคัญคือต้องมองเห็นทั้งด้านลบและด้านบวกครับ
หืม ทำไมต้องมองด้านบวกด้วยล่ะคะ ล้มเหลวแล้วจะมีอะไรดีๆ ได้ไงอะ
ไม่มีความล้มเหลวไหนที่แย่หมดทั้ง100%หรอกครับ ต้องมีบางอย่างที่เราทำได้ดี หรือเรียนรู้ได้ เช่น เราสอบตก แต่เราอาจจะค้นพบวิธีเรียนใหม่ที่เหมาะกับเราก็ได้ครับ
อือหือ แล้วมี case study หรือผลวิจัยรองรับเรื่องนี้ไหมคะ
มีเยอะเลยครับ การศึกษาหนึ่งที่น่าสนใจคือ งานวิจัยของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดที่ติดตามนักเรียนเป็นเวลา 2 ปี พบว่านักเรียนที่ได้รับการฝึก Growth Mindset มีผลการเรียนดีขึ้น 30%เมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุมครับ ยิ่งไปกว่านั้นยังพบว่าเด็กที่เคยมีปัญหาเรื่องการเรียนมาก่อน กลับมีการปรับตัวได้ดีที่สุด เพราะว่าพวกเขาเคยผิดหวังมาก่อน พอได้เรียนรู้ growth mindset ก็เหมือนได้เครื่องมือใหม่ในการรับมือกับปัญหาครับ
แล้วภาวะหมดไฟมันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เรากำลังคุยกันอยู่ไหมคะ
เกี่ยวมากเลยครับ burnout หรือภาวะหมดไฟ มันเป็นสภาวะที่เกิดจากความเครียดที่สะสมมาเป็นเวลานาน จนเรารู้สึกว่าไม่มีแรงในการจะทำอะไรอีกต่อไป มี 3 อาการหลักครับ อันแรกคือความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ อันที่ 2 คือความรู้สึกแปลกแยกจากคนอื่น ห่างเหิน เฉยเมย อันที่ 3 คือความรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าไม่มีความสามารถ
สำหรับคนฟังที่อยากเริ่มต้นพัฒนา growth mindset มีแนวทางเริ่มต้นยังไงบ้างคะ
พี่มีเทคนิคง่ายๆ ที่เรียกว่า 3R Method ครับ คือ Reflect Reframe แล้วก็ Restart ครับ
3R Method อธิบายหน่อยได้ไหมคะ
Reflect คือการใคร่ครวญถามตัวเองว่า ฉันรู้สึกยังไง ทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ Reframe คือการปรับกรอบความคิด เช่น เปลี่ยนจากฉันโง่ เป็นฉันยังเรียนรู้อยู่ แล้ว Restart คือการเริ่มต้นใหม่ด้วยความรู้ที่ได้จากประสบการณ์ครับ
แล้วมีอะไรที่เราควรระวังไหมคะ เวลาที่เราพยายามคิดบวกมากเกินไป
การคิดบวกเกินไปมันอันตรายได้เหมือนกันครับ เรียกว่า toxic positivity คือการบังคับตัวเองให้คิดบวกตลอดเวลา ไม่ยอมรับอารมณ์ลบเลย
Toxic Positivity ยังไงคือเกินไปคะ
เช่น เวลาเศร้าแล้วไปบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร ต้องสู้ โดยไม่ยอมให้ตัวเองเศร้า หรือเวลาคนอื่นมาปรึกษา แล้วเราไปบอกว่าคิดบวกบวกไว้ โดยไม่ได้ฟังปัญหาจริง ๆ
อ๋อ เหมือนเรารีบปิดกั้นอารมณ์จริง ๆ ไว้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ growth mindset ที่แท้จริงไม่ได้หมายความว่าต้องมีความสุขตลอดเวลา แต่หมายความว่าเรายอมรับอารมณ์ที่เกิดขึ้น แล้วใช้มันเป็นข้อมูลในการเรียนรู้และปรับปรุงตัวเองครับ
แล้วเรื่องการตั้งเป้าหมายล่ะคะ มันเกี่ยวข้องกับ growth mindset ยังไง
คนที่มี growth mindset จะตั้งเป้าหมายแบบ learning goal มากกว่า performance goal ครับ learning goal คือเป้าหมายที่เน้นการเรียนรู้ เช่น ฉันจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษใหม่ๆ อย่างน้อยวันละ 5 คำ ส่วน performance goal คือ ฉันต้องได้คะแนน TOEIC 800 คะแนน เห็นความแตกต่างไหมครับ
ชัดเลยค่ะ อันแรกเน้นกระบวนการ อันหลังเน้นแต่ผลลัพธ์
ถูกต้องครับ แล้วมีงานวิจัยพบว่า คนที่ตั้งเป้าแบบ learning goal จะมีแรงจูงใจสูงกว่า เพราะว่าทุกวันเขารู้สึกว่าก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆ แต่คนที่ตั้ง performance goal ถ้าไม่ถึงเป้า เขาจะรู้สึกล้มเหลวไปหมดครับ
แล้วเรื่องการได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากคนอื่นล่ะคะ
นี่เป็นประเด็นที่สำคัญมากครับ คนที่มี growth mindset จะมอง feedback เป็นของขวัญครับ แม้ว่ามันจะขัดหูก็ตาม แต่ feedback คือข้อมูลที่จะช่วยให้เราเติบโต เพราะคนอื่นมองเราจากภายนอก เขาอาจจะเห็นจุดอ่อนที่เราไม่เห็น หรือจุดแข็งที่เราไม่รู้ตัวครับ
แต่มันฟังแล้วเจ็บปวดนะคะ
ปกติครับ เทคนิคที่พี่แนะนำคือ ให้แยกระหว่าง feedback กับการโจมตีส่วนตัว feedback ที่ดีจะพูดถึงผลงานไม่ใช่ตัวตนของเราครับ
ยกตัวอย่างได้ไหมคะ
อย่างการนำเสนองานครั้งนี้ยังขาดข้อมูลสถิติ นี่คือ feedback ที่ดี แต่ถ้าบอกว่าเธอไม่เก่งเรื่องการนำเสนอ นี่คือการโจมตีส่วนตัวครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ อันแรกบอกสิ่งที่ทำให้งานดีขึ้น อันหลังติดป้ายประณามตัวตน
เก่งมาก แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือ การหา mentor หรือผู้ที่จะให้คำแนะนำ มันช่วยในการพัฒนา growth mindset ได้มากเลยครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่า mentor ที่ดีจะเป็นแบบอย่างของ growth mindset ครับ เขาจะแสดงให้เห็นว่าทุกคนสามารถเรียนรู้และเติบโตได้ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ หรือมีประสบการณ์มามากแค่ไหนครับ
แล้วจะหา mentor ได้ยังไงคะ
ไม่จำเป็นต้องเป็น mentor แบบเป็นทางการเลยครับ อาจจะเป็นเพื่อน พี่ในที่ทำงาน หรือแม้แต่คนในโซเชียลมีเดียที่เราติดตาม สิ่งสำคัญคือ เขาต้องเป็นคนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ไม่กลัวที่จะยอมรับความผิดพลาดครับ
แล้วเรื่องการดูแลสุขภาพจิตตัวเองล่ะคะ
สำคัญมากเลยครับ ต้องจำไว้ว่า growth mindset ไม่ได้หมายความว่าเราต้องใช้ energy ทุ่มสุดแรงไปตลอดนะครับ เราต้องมีเวลาพักผ่อน ดูแลตัวเอง ออกกำลังกาย นอนหลับให้เพียงพอ สมองที่ได้พักจะเรียนรู้ได้ดีกว่าสมองที่เหนื่อยล้าเยอะเลยครับ
จริงด้วยนะคะ บางทีเราก็คิดว่าต้องเรียนรู้ตลอดเวลา แต่จริง ๆ แล้วการพักผ่อนก็เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้
ถูกต้องครับ งานวิจัยพบว่าตอนที่เราหลับสมองจะจัดระเบียบข้อมูลที่เรียนรู้มาในวันนั้น เหมือนกับการจัดไฟล์ในคอมพิวเตอร์ ถ้าไม่ได้นอน ข้อมูลจะกระจัดกระจายไม่เป็นระเบียบครับ
ก่อนจะจบรายการ พี่ชัยช่วยสรุปสาระสำคัญของเนื้อหาวันนี้ สั้นๆ ให้คุณผู้ฟังหน่อยค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดคือ การเปลี่ยนจากการพูดว่า ฉันทำไม่ได้ มาเป็น ฉันยังทำไม่ได้ เติมคำว่ายังอีกแค่คำเดียว มันจะเปิดโลกใหม่ให้กับเรา มันบอกว่าเรายังมีโอกาส ยังสามารถเรียนรู้และเติบโตได้ครับ แล้วเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ เช่น เวลาทำอะไรผิดพลาด แทนที่จะโทษตัวเอง ให้ถามตัวเองว่า ฉันเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ได้บ้าง แค่นี้เองครับ ค่อยๆ ฝึกไปเรื่อยๆ
โห หมายรู้สึกว่าได้เรียนรู้เยอะมากจากการคุยวันนี้
พี่อยากให้ทุกคนจำไว้เสมอว่า ความล้มเหลวไม่ได้หมายความว่าเราล้มเหลวไปซะทั้งหมด แต่มันหมายความว่าเราได้โอกาสเรียนรู้สิ่งใหม่ ทุกครั้งที่เราล้มแล้วลุกขึ้นมาได้ เราจะแข็งแกร่งขึ้น ฉลาดขึ้น และพร้อมมากขึ้นสำหรับความท้าทายครั้งต่อไปครับ
ขอบคุณพี่ชัยที่มาให้ความรู้ดีๆ ในวันนี้ และขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่ติดตามฟังรายการวิตามินใจของเรามาจนจบนะคะ อย่าลืมเอาวิตามินใจที่ได้วันนี้ ไปป้อนให้กับจิตใจของเราให้แข็งแรงขึ้น แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าชอบเนื้อหารู้สึกว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจ และกดแชร์ช่องวิตามินใจให้เพื่อนๆด้วยนะคะ